ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือวัดวังยาวเด้อค่ะ อันนี้เป็นหอกลองค่ะ หอกลองพ่อแม่พี่น้อง หอกลองหอระฆังเนาะพ่อแม่พี่น้องของวัดวังยาวค่ะ เป็นสองชั้นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะสองชั้นค่ะชั้นชั้นแรกนี่ก็สิเป็นกลองเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นกลองค่ะ เป็นกลองชั้นที่สองนี่ก็สิเป็นระฆังพ่อแม่พี่น้องชั้นที่สองก็สิเป็นระฆังเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ อัน คือเพิ่นสิมีอาณาบริเวณนี่อ่าคับแคบหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยอาณาบริเวณเพิ่นสิคับแคบเพิ่นก็คือว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดตั้งใส่กันอยู่ติดๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะขยับเขยื้อนบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือสิเป็นศาลาการประเรียนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนี่คือศาลาการประเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะศาลาการประเรียนก็งามเด้พ่อแม่พี่น้อง งามสวยงามค่ะ เออวิจิตรค่ะ นี่วิจิตรพิสดารบ่ปะตุ้ยกะปีเว้าถูกบ่พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะ สวยงาม สวยงาม อืม สวยงามมากพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่เป็นทางด้านหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม นี่เป็นทางด้านหลัง นี่ประตูทางเข้าเพิ่นก็สิมีสองทางพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้ทางหนึ่งแล้วก็อยู่ทางพี้อีกทางหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือเป็นโบสถ์เด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นโบสถ์พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์ค่ะ เป็นโบสถ์ค่ะ ทางเข้าเพิ่นนี่ก็สิมีอ่าพญานาคเจ็ดไอ้ห้าเศียรพ่อแม่พี่น้อง พญานาคห้าเศียรนี่ อันเฝ้าอยู่ปากทางประตูเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่พญานาคห้าเศียรนี่อยู่สองฝั่งนี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นเรือสุพรรณหงส์เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วอันมีใบพัทธเสมาอยู่ตรงกึ่งกลางเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยงามมากพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยสวยงามเด้อค่ะเด้อสวยงามนี่นี่พ่อแม่พี่น้อง งามพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ ซึ่งทางวัด อัน อ่า พวกผู้ใหญ่บ้านอิหยังเพิ่นประกาศเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางวัด อ่า วังน้ำเย็นเพิ่นก็สิ อ่า เอาวัดวังยาวนี่แบบมาร่วมโครงการนำแบบเวลามีการท่องเที่ยวอิหยังจั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่า อ่า เขาไปเที่ยววัดวังยาวเสร็จแล้วก็สิมาวัด เอ้อ ไปเที่ยววัดป่าเสร็จแล้วก็สิมาวัดวังยาววารีของเรานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่นี่นี่พ่อแม่พี่น้องสวยงาม แล้วก็สิมีใบพัทธเสมาอยู่เป็นจุดเป็นจุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่า ตรงทางเข้าจุดหนึ่งหัวมุมจุดหนึ่งค่ะ หัวมุม อ่า แต่ละจุดเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกหัวมุมค่ะ มีใบพัทธเสมา ซึ่งใบพัทธเสมานี่บอกให้เราได้รับรู้ว่า อ่า ไอ้นี่คืออาณาเขตของโบสถ์เนาะพ่อแม่พี่น้อง โบสถ์นี่จะต้องมีใบพัทธเสมาอันอยู่พร้อมพ่อแม่พี่น้องถ้าซั้นก็ถ้าบ่มีก็สิบ่แม่นโบสถ์เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวยงามมากพ่อแม่พี่น้องนี่นี่สวยงามเฮาย่างเข้ามาเมืองพ่อแม่พี่น้องย่างเข้ามาเมืองค่ะป้าตุ้ยกะปีสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามานี่คือทางเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ อ่า ทางเข้าเฮาก้มนิดนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก้มนิดนึงแล้วนี่เฮาก็ย่างขึ้นมาข้างเทิงนี่เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องสวยงามเนาะเออเพิ่นดูแลรักษาเป็นอย่างดีพ่อแม่พี่น้องสะอาดสะอ้านสวยงามค่ะ นั่นล่ะบางทีบางบ่อนนั่นเพิ่นบ่ได้ดูแลบ่ได้นั่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ่อศิลปะเพิ่นก็สวยงามอยู่ดอกแต่บัดทีนี้ขี้นกขี้กาโอ๊ยเต็มไปหมดพ่อแม่พี่น้องหมดหมดราคาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยแต่อยู่นี่เออเพิ่นสวยเพิ่นงามเพิ่นดูแลอย่างดีค่ะ ประตูอ่าทางเข้าเพิ่นก็เป็นไม้แกะสลักอันนี้เป็นรูปเทพพนมเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่แม่นรูปเทพพนมบ่พ่อแม่พี่น้องเออน่าสิแม่นพ่อแม่พี่น้องเป็นบานไม้แกะสลักแล้วก็เป็นรูปนางฟ้าบ่นางฟ้ากับพระอินทร์เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่นี่หรืออันลายเทพพนมนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องพอเพิ่นพนมมือเขาก็เลยเอิ้นลายเทพพนมพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่สวยงามมากพ่อแม่พี่น้องนี่คือประตูทางเข้าเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิมีกองอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องค่ะนี่กองอยู่นี่ค่ะนี่ เรามายืนอยู่นี่ ก็ สิเฮ็ดให้เห็นเด้ พ่อแม่พี่น้อง อาณาบริเวณของวัดวาอารามเพิ่น เป็นจั่งใดจั่งใดเออ นี่ล่ะอยู่นี่แนมเห็นหมดพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยแนมเห็นหมดค่ะ ค่ะ แนมเห็นแนมเห็น ค่ะนี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือ ทางเข้านั่นพุ่นประตู ประตู ค่ะนั่นประตูทางเข้าอีกทางหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ประตูทางเข้าเพิ่นอีกทางหนึ่งค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดผ่านไปผ่านมา อยากมาเมือง ความสวยความงามอ่าของ เอ่อโบสถ์ ที่ สร้างอยู่บนเรือสุพรรณหงส์มาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ผู้ใดอยากเมืองความสวยความงามของโบสถ์ อ่า อยู่บนเรือ อ่าสุพรรณหงส์มาได้ค่ะ วัดบ้านวังยาวเด้อค่ะ วัดบ้านวังยาววาลีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ มาได้มาได้มาเมืองมาชมได้ความสวยความงาม เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ สวยงามแบบเรียบเรียบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยงาม